ສະບາຍດີ LT Vision บึงกาฬสนามบินแห่งที่ 30 เชื่อมลาวใต้ กระทรวงคมนาคมโดยกรมท่าอากาศยานกางแผนลงทุนในปี 2566 โดยจะผลักดันโครงการท่าอากาศยานภูมิภาคที่อยู่ภายใต้การดูแลแห่งที่ 30 ซึ่งอยู่ระหว่างการศึกษาออกแบบผังแม่บททางวิ่ง ทางขับ ลานจอดเครื่องบิน และองค์ประกอบอื่นๆ ตลอดจนศึกษารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม รวมจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ ท่าอากาศยานมุกดาหาร และท่าอากาศยานบึงกาฬ โดยล่าสุดครับ กรมท่าอากาศยาน ได้ทำการเปิดประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่ 2 งานจัดจ้างดำเนินการออกแบบผังแม่บททางวิ่ง ทางขับ ลานจอดเครื่องบิน และองค์ประกอบอื่นๆ ตลอดจนศึกษางานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการก่อสร้างท่าอากาศยานบึงกาฬพร้อมทั้งตั้งเป้านำเสนอผลการศึกษาโครงการสนามบินบึงกาฬให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติภายในปี 2566 เพื่อเริ่มตอกเสาเข็มตามแผนในปี 2569 ก่อนจะเปิดให้บริการในปี 2572 สำหรับจังหวัดบึงกาฬถือเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับท่าอากาศยานใน 3 แห่ง ประกอบด้วยท่าอากาศยานอุดรธานี ท่าอากาศยานนครพนม และท่าอากาศยานสกลนคร แต่โดยรวมต้องใช้เวลาเดินทางเพื่อไปใช้บริการท่าอากาศยานไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่กรมท่าอากาศยาน เริ่มศึกษาความเหมาะสมในการพัฒนาท่าอากาศยานบึงกาฬให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการการเดินทางของประชาชน อีกทั้งเพื่อสนับสนุนการค้าชายแดน เนื่องจากจังหวัดบึงกาฬอยู่ติดกับแขวงบริคำไซ สปป.ลาว หรือพื้นที่ลาวใต้ รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมระบุครับว่าท่าอากาศยานบึงกาฬถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางกระทรวงได้ให้ความสำคัญ เพราะเป็นโครงการลงทุนที่จะส่งเสริมพื้นที่เศรษฐกิจ สนับสนุนการค้าชายแดน ส่งเสริมระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตก แม้ว่าโดยรอบจังหวัดบึงกาฬจะมีท่าอากาศยานในจังหวัดใกล้เคียงอยู่แล้ว แต่ภาพรวมก็มีระยะห่างเกิน 200 กิโลเมตร จึงเข้าข่ายในการขออนุญาตก่อสร้างท่าอากาศยานแห่งใหม่นี้สำหรับท่าอากาศยานบึงกาฬ จากผลการศึกษาเบื้องต้นจะใช้งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 3,152 ล้านบาท ประกอบด้วยอาคารที่พักผู้โดยสารพื้นที่ประมาณ 20,000 ตารางเมตร ทางวิ่งรันเวย์ขนาด 45 เมตร ความยาวทางวิ่ง 2,990 เมตร รองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ เช่น Airbus A320 จำนวน 180 ที่นั่ง และเครื่องบิน Airbus 777-200 จำนวน 305 ที่นั่ง ลานจอดอากาศยาน อาคารประกอบต่างๆ โดยที่ตั้งของโครงการอยู่ในตำบลวิสิตและตำบลโป่งเปือย อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ประมาณ 4,400 ไร่ ตั้งอยู่ระหว่างทางหลวงชนบทหมายเลขบก.
3013 และทางหลวงเชื่อมโยงจังหวัดอุดรธานีบึงกาฬในอนาคต มีระยะห่างจากตัวเมืองบึงกาฬและสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ห่างจากที่ตั้งท่าอากาศยานบึงกาฬประมาณ 12 กิโลเมตร ทั้งนี้ครับยังคาดการณ์ว่าปริมาณผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบิน โดยประเมินว่าในปี 2572 หรือปีแรกของการเปิดให้บริการ จะมีจำนวนผู้โดยสารกว่า 149,172 คนต่อปี และมีจำนวนเที่ยวบิน 1,244 เที่ยวบินต่อปี หลังจากนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2602 คาดการณ์ว่าปริมาณผู้โดยสารจะอยู่สูงสุดที่ 494,254 คนต่อปี และมีจำนวนเที่ยวบิน 4,120 เที่ยวบิน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี